พลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งมาตั้งแต่ปี57 8-9 ปีก็57ก็8 ปีกว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จ ทำไมไม่ปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะตำรวจกินกัน ทั่วแผ่นดิน นะ จนวันนี้คุณชูวิทย์ต้องเอาปี๊บ เอาเตารีดมอบให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอาปี๊บไปคลุมหัวเพราะอะไร อายคนไทยแล้วก็อายคนทั้ง ทั่วโลก นะครับเตารีดก็หมายถึงว่าคอยรีดไถประชาชน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนไต้หวันอะไรต่างรีดไถเขาหมด นะ ประเทศไทยเราทำไมมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรพี่น้องช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะครับ นะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับห่วงใยประเทศ ประยุทธ์ นะ ประยุทธ์อยู่มา8 ปีกว่า5ทำอะไรได้บ้างอำนาจเบ็ดเสร็จ ยึดอำนาจมามีรถถังมีปืนมีอะไรต่างๆทำไมมันไม่ดีขึ้นเลยไหนบอกว่า ประท้วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไปเอาประยุทธ์เข้ามา จะสามารถปราบโกงได้ทำไมทำมาเป็นโอ้โหโกงกันทั้งบ้านทั้งเมือง จับได้คาหนังคาเขาก็ไม่รับสารภาพ จับได้คาด่านห้วยขวางก็ไม่รับ จับได้คาผ้าเหลืองก็ไม่รับ จับได้คาห้องอธิบดี กรมอุทยาน พร้อมซองเงินก็ไม่รับวันนี้ผู้อำนวยการก็โดนจับได้พร้อมเงิน ก็ไม่รับ ทำไมข้าราชการไทยกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่า หน้าด้านไปหมดขออนุญาตใช้คำหยาบ นะทำไมจะกลายเป็นคนที่เป็นคนหน้าด้านกันไปหมด นะครับ จับได้คาขังคาหนังคาเขา จับบุหรี่เถื่อนตบทรัพย์ 27,000 ก็ไม่ยอมรับสารภาพต้องให้คุณชูวิทย์เอามาแถลงข่าวประจาน ตำรวจ ก็ยังไม่ยอมรับสารภาพ ทำชั่วทำเลวเป็นผู้กำกับ ลูกน้องไปตบทรัพย์ก็ย้ายไปอยู่โรงพักอื่น นะครับก็ยังเป็นผู้กำกับเหมือนเดิมทั้งที่ นะครับปล่อยให้ลูกน้องทำเรื่องงามไส้งามหน้า อับอายไปทั่วโลก ลูกน้องตั้งด่านตบทรัพย์นักท่องเที่ยว ชาวไต้หวันสิงคโปร์ 27,000 คนเป็นผู้กำกับยังได้รับการโยกย้ายไปเป็นผู้กำกับเหมือนเดิม นะ บางคนก็บอกอะไรเนี่ย มันยังไง นะคนชั่วได้ดิบได้ดีแต่คนดี นะไม่มีโอกาสเข้าสู่อำนาจเพราะ ตำรวจบางหน่วยบางคน ต้องมีการซื้อขายตำแหน่งต้องวิ่งเต้นต้องมีตั๋ว นะประเทศเราทำไมมาถึงจุดนี้ นะครับ นะคือตอนนี้นี่เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอับอายขายขี้หน้า ชูวิทย์พา มิสเตอร์สกาย มาแถลงข่าวบอกว่า ประเทศสิงคโปร์มีตำรวจมีรีดไถเงินอย่างนี้บอกไม่มี ถ้า เราไปเสนอเงินให้ตำรวจแบบนี้ในสิงคโปร์ก็ชิบหายซี่เขาบอกนะ เขาบอกก็ชิบหายซี่ นะครับหมายความว่าอะไรคือในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีตำรวจประเภทสายโจร โจรใส่เครื่องแบบตำรวจ ตำรวจเป็นโจร นะเขาไม่มีในประเทศที่เจริญแล้วยกเว้นประเทศไทยซึ่งมันไม่เจริญ ประเทศก็ยากจนหนี้สินก็เยอะแยะ นะตำรวจเราก็จะมีปัญหาแบบนี้ นะครับเพราะมาจากอะไรครับ มันมาจากการขึ้นสู่ตำแหน่งของตำรวจบางคนบางนายต้องใช้เงิน ต้องวิ่งเต้น ต้องมีตั๋วต้องมีนาย จึงจะเจริญก้าวหน้า คนที่จะเป็นใหญ่เป็นโตในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบางคนก็ต้องเป็นนายเวร นะงานการไม่ต้องทำความรู้ก็ไม่มีประสบการณ์ไม่มี1 ปีปุ๊บดำรงตำแหน่งยกเว้นหลักเกณฑ์ขึ้นเป็นใหญ่เป็นใหญ่อายุ40กว่าก็ได้เป็นนายพล คนเหล่านี้ก็มีตั๋ว ม้าตั๋วช้างมีเงินมีทองเป็นใหญ่เป็นโตไม่มีประสบการณ์ ในการบริหารคนเพราะอะไรเพราะตัวเองมาจากนายเวร นะอยู่หน้าห้องผู้การหน้าห้องผู้บัญชาการหน้าห้องผู้ช่วยหน้าห้องผบ.ทุกคนมาจากนายเวรก็สบาย งานก็ไม่ต้องทำ ตำแหน่งอนาคตความก้าวหน้าก็ได้ไอ้คนไหนไม่มีเส้นมีสายก็ลำบากไป ร้อยเอก10 ปี15 ปี ผมได้มีโอกาสคุยกับตำรวจพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติยิ่งเป็นลูกเมียน้อยเลยไม่มีโอกาสที่ได้ดิบได้ดีเลย ไม่มีตำรวจคนไหนอยากเป็นพนักงานสอบสวนเพราะอะไรโอกาสโกงไม่ค่อยมี วันๆมีแต่คนมาแจ้งความหรือบางครั้งมีตำรวจจับมาส่งก็เป็นกรณีที่ว่า นะ ตบทรัพย์ไม่ไหวแล้วพามาส่งพนักงานสอบสวนนี่พนักงานสอบสวนเขาเล่าให้ฟังโดยเฉพาะ คดียาเสพติดในต่างจังหวัด ตำรวจเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยจริงเท็จยังไงลองไปตรวจสอบดู จับยาเสพติดมาก็พาไปตบทรัพย์ก่อน ไปเซฟเฮาส์บ้างไปนู่นไปนี่บ้าง อันไหนเคลียร์ได้ก็จบ อันไหนเคลียร์ไม่ได้ส่งพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็แบบไงไม่มีโอกาสจะไปโกงกินอะไรเลย บางคนอาจจะคิดโกงกินมันก็ไม่มีโอกาส วันๆก็มีแต่คนวิ่งเต้นล้มคดีเคลียร์คดี นะพรรคพวกเส้นสายอะไรต่าง นี่คืออาชีพตำรวจที่เขาระบายมากับผมเมื่อวานก่อนมา 2-3 คนมาหาเล่าให้ฟัง ตำรวจทุกวันเนี่ยอย่างที่ผมบอกสมัยก่อนเนี่ย ฝ่ายสืบสวนเนี่ย โดยเฉพาะภูธรภาคภูธรจังหวัดอะไรต่าง ฝ่ายสืบสวนเนี่ยงานหลักๆคืออะไรฮะ นะเก็บสวยตะเวนเก็บสถานบริการ นะโกดังคนจีน พนันออนไลน์ นะครับ นะครับ ก็อย่างปทุมธานีเนี่ยก็มีตำรวจร้องเรียนเขาบอกอะไรมีรองผู้กำกับสืบ นะ ตอเต่าสังกัดภูธรภาคหนึ่ง คนนี้ก็มีหน้าที่เป็นคน ขอออกหมายค้นอะไรต่างหลังจากนั้นก็มีคนไปเคลียร์ เก็บตังค์แทนตำรวจ นายบอใบไม้นายวอแหวน เป็นลูกน้องเป็นเลขาของยูทูบเบอร์คนดังที่ชอบร้องเรียนตำรวจ นะครับร้องเรียน DSI หน่วยงานราชการต่างๆนะเราก็ดูว่าเอ้ยคนนี้ต่อหน้าเป็นคนดีเปล่านายบอใบไม้วอแหวนคนสนิทของยูทูบเบอร์ ตำรวจมาร้องเรียนบอกว่าอะไรเนี่ยโอ้โห วันๆไม่เป็นไรออกหมายค้นออกหมายค้น พอค้นเรียบร้อยก็เรียกมาเคลียร์เก็บไปรายเดือน นายบอใบไม้นายวอแหวนเก็บตังค์แทนตำรวจ จะได้คัดเอาตัดตอนไม่ถึงตำรวจแล้วยังมียูทูบเบอร์ นะครับนะหน้าฉากเป็นคนดีร้องเรียนตำรวจร้องเรียนคนนั้นคนนี้ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะถ้าไม่จริงเนี่ย นะครับ นะมาถามผมได้เลยว่าเรื่องจริงหรือเปล่าเรื่องจริง รองผู้กำกับต่อเต่านี่นะในภาคหนึ่งเนี่ยนะจะมีเขาบอกระดับผู้บังคับบัญชาบอกให้หยุดเบาหน่อยยังไม่เบานะ ตำรวจก็มาร้องเรียนก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยธุรกิจสีเทาสีดำเนี่ย ของตำรวจทำ 70% เดี๋ยวนี้ 100% วันๆทำของผิดกฎหมาย แล้วยังมีพวกยูทูบเบอร์เจ้าของเพจมาร่วมด้วย เป็นนายหน้า เวลาไปตรวจค้นปุ๊บก็จะมียูทูบเบอร์มีเจ้าของเพจไปร่วมด้วย นะ ไปค้นไปอะไรเสร็จตำรวจไปชนตรงก็เดี๋ยวจะโดนจับได้หลักฐานมัดก็มียูทูบเบอร์ไปคุยยูทูบเบอร์ก็มี ตัวแทนสองคนในบอยไม้กันวอแหวน เนี่ยผมกำลังจะรวบรวมหลักฐานต่างๆนะ แล้วก็ นะให้สื่อมวลชนก็ได้รู้ว่านอกจากตำรวจแล้วยังมีพวก ยูทูบเบอร์เจ้าของเพจ นะ ด้วย และอย่างที่คุณชูวิทย์พูดนะ ในประเทศไทยคนที่แฉแล้วเอาจริงเอาจังตังไม่เอาก็คือชูวิทย์คนเดียว ชูวิทย์วันนี้ยังพูดเลยบอกเนี่ยบางคนก็แฉ เสร็จแล้วก็เคลียร์ รับตังค์ วันๆเดินสายแฉวันนี้ผมแฉคนนั้นแฉคนนี้สักพักก็เคลียร์รับตังค์เงียบ แฉทุกวันแต่ไม่มีใครติดคุก อย่างชูวิทย์พูดนะ แฉเสร็จเคลียร์ แฉเสร็จไปนั่งคุยจบเงียบเรื่องราวเงียบไม่มีอะไร นะไปแฉตำรวจตำรวจคนนี้นะเรียบร้อยเคลียร์ย้ายไปเอาตำรวจพรรคพวกตัวเองไปนะมาแทน พรรคพวกตัวมาก็เก็บส่วยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยจะหานักแฉนักอะไรแบบชูวิทย์ไม่มีนอกนั้นคือพวกที่เป็นมือเป็นตีนให้กับตำรวจ ออกหน้าแทนตำรวจ นะ วันนี้จะไปค้นที่นั่นจะไปจับที่นี่ จนเดี๋ยวนี้สื่อมวลชนเนี่ยเขาไม่ทำข่าวแล้วคนพวกนี้ เพราะอะไรทำมาหากินกับตำรวจ เวลาเขาไปค้นไปตรวจไปอะไรต่างก็ไปด้วยสักพักก็ถึงเวลาก็รับมอบหมายไปเคลียร์ นะครับนี่สังคมยังไม่รู้นะคนพวกเนี้ย พอเอ่ยชื่อกันมาเดี๋ยวตกใจเลยนะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังว่าตอนนี้สังคมมันสกปรก นะครับ วันนี้ผมติดตามคุณชูวิทย์นะเอาปี๊บเอาเตารีดมอบให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติผมชอบมากนะ